การที่เราไม่มีความรู้เราเข้ามาอยู่ในวงการเนี่ยมันทำให้กับเราช่วยอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ย เคสวันแรกที่ได้รับแจ้งค่ะเป็นเคสที่เรามาเรามาทำงานเรามาตอนนั้นอยู่ในช่วงของฝึกงานเนาะ เราเจอลุงนอนอยู่กลางถนนเราแล้วเราก็ตกตกใจเราไม่รู้ว่าเราต้องต้องต้องทำอะไรวินาทีชีวิตที่เราต้องแข่งกับการทำงานของเรา แล้วมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องอดทนแล้วก็ทำต่อไปเพื่อให้ได้เขาได้กลับมาอยู่กับครอบครัวเขาทุกคนทุกคนทุกคน เราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอาชีพเป็นอาสาแต่เราต้องการทำอาสาให้เป็นมืออาชีพ
กู้ภัย อาชีพที่ไม่มีตาราง ไม่มีเวลาเข้าออก ไม่มีวันหยุด บางวันอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่บางวันชีวิตของใครบางคนอาจขึ้นอยู่กับพวกเขา
ตอนแรกเราไม่ได้ทำเป็นอาชีพนี้ค่ะแต่พอวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราสูญเสียคุณแม่เราเนาะเรารู้สึกว่าเราทำได้แค่นั่งดูเขาเสียชีวิตอะค่ะเราไม่สามารถช่วยอะไรคนที่เรารักได้เลยเราก็เลยพลิกตัวเองหันกลับมาทำงานเกี่ยวกับช่วยเหลือคนอื่นเหมือนที่เราไม่มีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวเราอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเรามีความ รู้สึกว่าการที่เราไม่มีความรู้เราเข้ามาอยู่ในวงการเนี่ยมันทำให้กับเราช่วยอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเราก็เลยค่อยๆเริ่มเดินสายนี้มาเรื่อยๆเริ่มจากการหาความรู้ก่อน จริงๆงานที่ทำอยู่ถ้าหลักๆสำหรับตัวเองนะคะก็น่าจะแบ่งเป็นประมาณสามประเภทอะค่ะ ก็คือหนึ่งก็คืองานพวกด้านที่เป็นด้านกู้ภัยอะค่ะไปทำมูลนิธิอะไรต่างๆอย่างนี้เนาะ
อ่าแล้วเคยได้รับแจ้งเหตุระหว่างขับรถไหมครับ
เคยค่ะ
อ่าต้องต้องรับมือยังไงครับเวลาเรา
เราต้องดูก่อนว่าสถานที่ที่เขาแจ้งเหตุเนี่ยใกล้ไกลกว่าเราแค่ไหนอย่างเงี้ยเราสามารถออกได้เร็วกว่ารถที่มูลที่ออกไหมแต่ถ้าตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้เรามากที่สุดแล้วตรงนั้นเขาเป็นแจ้งว่าผู้ป่วยหมดสติอ่ะ เราก็ควรไปให้เร็วที่สุด เพราะทุกนาทีมันหมายถึงวินาทีชีวิตอ่ะมันก็เลยต้องแข่งกับเวลาแล้วรถพยาบาลที่จะตามเรามาเขามีเรื่องความเร็วในข้อกฎหมายที่มันจำกัดเนาะเราก็จะดำเนินการให้เลยแล้วก็รถเราเนี่ยมันมีเรื่องของสัญญาณไฟอย่างเงี้ยเราก็รู้จุดจอดเลยว่าเออเราควรจอดปิดกั้นเหตุยังไงเพื่อไม่ให้เกิดการเกิดเกิดอุบัติเหตุซับซ้อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ระหว่างที่เราขับรถสิ่งที่เราต้องโฟกัสเลย
สิ่งที่เราต้องโฟกัสเลยก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยเพราะว่าถ้าเราขับเนี่ยบางครั้งเขาก็คนที่ใช้ท้องถนนกับเราเขาก็ไม่รู้ถูกไหมคะบางทีเรากำลังขับขับอยู่เปิดไฟเปิดเสียงเลยอย่างเงี้ยวิ่งอะเนาะก็ต้องดูทางว่าทางไหนที่มันจะโล่งกว่ากันเราสามารถหลบเข้าทางไหนได้อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ไป อ่ะเดี๋ยวเรามาถึงกันแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งรอข้างล่างกันแล้วก็ ไปลองดูกันว่าข้างในเขาทำงานยังไงกันแล้วพี่มาเนี่ยพี่ต้องนั่งฟังเหตุแล้วเวลามีเหตุเราขับออกไปยังไงกัน อันนี้เขาเรียกว่าอุปกรณ์ตัดทางเคยเห็นรถเวลาแบบอุบัติเหตุหนักๆอะค่ะที่มันบี้เลยอย่างเงี้ยเราต้องใช้ระยะเวลาอย่างเงี้ยก็ต้องเรียนรู้เรื่องอุปกรณ์แล้วก็เอามาใช้อันนี้จะเป็นรถของของอาสาแต่คราวนี้เรามาดูรถของมูลนิธิก็จะเป็นในใน part ของรถพยาบาลก็จะประมาณนี้อันนี้ก็จะแบบมีออกมีมอนิเตอร์มีเปลที่ใช้เข็นแล้วก็ตัวเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราหรือว่าญาติอาจจะไปพร้อมเราเลยก็ได้กระเป๋ายาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเนาะ คือรถพวกนี้ค่ะจะต้องมีการเช็คตลอดเวลาเช่นถ้ามันมีการเปลี่ยนเวรกันเงี้ยอะไรขาดอะไรนั้นต้องเติม เสร็จเคสเนี้ยก็ต้องมีการคลีนทำความสะอาดกันมันก็ทำอยู่ในพื้นที่แค่นี้ ใครจะคิดว่าเด็กผู้หญิงแค่สะโพกหลุดเนี่ยเช้ามาจะตายต้องเรียนเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่เรียนแล้วคุณจะมายกอะ อีก part หนึ่งก็คือเป็นแบบเป็นทีมตอบโต้เกี่ยวกับพวกภัยพิบัติอย่างเงี้ยเวลาน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตึกถล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราอยู่กันที่วัดกลางบางพระค่ะจังหวัดนครปฐมค่ะก็อยู่หลวงพ่อสมหวังของเราค่ะทางหลวงพ่อพระครูศรีสุตากรค่ะก็ทำเกี่ยวกับทีมตอบโต้ภัยพิบัติจังหวัดนครปฐมออกเช่นไฟไหม้น้ำท่วมอะไรหรือว่าชาวบ้านชุมชนในใกล้เคียงเวลามีไฟไหม้อะค่ะก็จะเอารถน้ำของเราออกไปช่วยเหลือก่อนเบื้องต้น คันนี้ก็จะมีทั้งเสียงไซเรนแล้วก็อันข้างบนก็เป็น air light อะค่ะเวลาที่มันมีเหตุที่ต้องใช้ระยะเวลานานเช่นรถตกน้ำหรือที่มืดหรืออะไรที่มันต้องใช้แสงไฟในตอนคืนนะคะก็สามารถเอาไฟ ตัว tower ขึ้นมาได้เลยมันก็สว่างมากรถน้ำเนี่ยถ้าเป็นไฟไหม้แบบแค่เบื้องต้นนะคะแบบว่าระยะเวลาที่เราเข้าถึงได้เร็วค่ะก็จะเป็นคันเล็กเพราะว่าการขับมันจะค่อนข้างได้คล่องตัวกว่า โหสองคันนี้นี่คือช่วยไปหลายหลังละ รถพวกนี้ก็จะเอาไว้ขนเสบียงเวลาที่เราไปภัยพิบัติอะค่ะ นู่นเลยค่ะไกลเลยนะคะไป เนาะอันนี้ก็เป็นรถที่ตัวเองใช้อะค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจัดไปสามกระเป๋าคือคันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติเพราะว่ามันค่อนข้างสูงเนาะเวลาน้ำท่วมคันนี้ก็ลุยได้แต่เวลาออกตรวจสอบเหตุอย่างเช่นทางที่มันขรุขระหรือทางที่มันเป็นลูกรังเงี้ยแล้วเราต้องใช้ความเร็วอะมีความรู้สึกว่ามันยึดเกาะได้ได้ดีมันมันมันแทบไม่ต้องดูแลอะไรอะค่ะมันมีความรู้สึกว่าเต็มที่ก็อาจจะแบบเอาเข้าศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วมันไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกอะไรกับเราอะค่ะมันตอบโจทย์ในชีวิตเราทุกทุกเรื่องเลยเนาะ ไม่ว่าจะแบบวางของอุปกรณ์กู้ภัยเวลาเราไปเหตุได้หรือเราจะออกต่างจังหวัดหลายๆวันเงี้ยเราก็สามารถเอาของบางทีแบบนอนบนรถก็ได้เอนนอนอะไรเงี้ยอยู่คนเดียวคือทำคนเดียวได้ในรถคันเดียวเลยอย่างเงี้ย อีก part หนึ่งเลยก็จะเป็น part เกี่ยวกับการออกให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นด้านกู้ชีพหรือว่าด้านกู้ภัยประมาณนี้ค่ะ เคสวันแรกที่ได้รับแจ้งค่ะเป็นเคสที่เรามาเรามาทำงานเรามาตอนนั้นอยู่ในช่วงของฝึกงานเนาะ แล้วเราก็ขับรถไปแล้วได้ยินเสียงวิทยุบอกว่ามีเหตุวสี่สิบอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยอีกไม่ไกลละแล้วเราถึงที่เกิดเหตุคนแรก เราเจอลุงนอนอยู่กลางถนนเราขาก็ขาดอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตกตกใจเราไม่รู้ว่าเราต้องต้องต้องทำอะไรก่อนระหว่างขาลุงกับตัวลุงหรือหรือรถที่เราจอดอยู่เราต้องทำไงเพราะเราอยู่คนเดียว เรารู้สึกแบบสั่นไปหมดเลยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำไงต่อไปอย่างเงี้ย แล้วพอทุกคนมารวมกันเรารู้สึกว่าเราหลุดเรามีความรู้สึกว่าสติเราหลุดเราทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ย แล้วก็มานั่งนึกย้อนเหตุการณ์กลับไปถ้าวันนั้นเรายืนอยู่กลางถนนอาจจะเกิดเหตุซับซ้อนก็ได้หรือทำไมเราเราช่วยเขาเบื้องต้นไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้สุดท้ายเคสนั้นคุณลุงไม่รอดนะคะ ทั้งๆที่ตอนเราไปเขายังมีชีวิตอยู่ จริงๆถ้านับวันนั้นจนวันนี้ค่ะสิบกว่าปีที่ผ่านมา คิดว่าองค์ความรู้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้วันนั้นน่ะเราจะเริ่มนับหนึ่ง สอง สามในเหตุการณ์นั้นได้ว่าเราควรทำอะไรก่อน แล้วจะช่วยได้มากที่สุดแต่วันนั้นน่ะเกิดจากการไม่เรียนรู้แล้วพอลงมือปุ๊บมันไม่ได้มีโรงเรียนให้เราเรียนรู้หน้างานนะคะตรงนั้นคือชีวิตแล้วตรงนั้นคือวินาทีชีวิตวินาทีชีวิตที่เราต้องแข่งกับการทำงานของเรา มันเลยทำให้เราต้อง ต้องย้อนกลับไปคิดแล้วก็ให้แง่มุมสำหรับกู้ภัยแล้วก็อาสาที่จะเริ่มเข้ามาในวงการนี้ว่าคุณต้องเริ่มจากอะไรก่อน ไม่ใช่ต้องเริ่มจากการมีใจแค่อย่างเดียว จริงๆเราต้องเน้นความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลักก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าตัวเราเองไม่ปลอดภัยแล้วเราเข้าไปเราอาจจะเป็นภาระคนอื่นได้ แล้วตัวเองคิดว่าเราทำงานคนเดียวไม่ได้เราต้องมีทีมที่ดีมีระบบที่ดีไม่ว่าจะเป็นทีมงานหน้าบ้านหรือหลังบ้านจะต้องเป็นนัก support เราที่ดีทุกคนไม่จำเป็นต้องอยู่หน้างานทุกคนแต่ทุกคนในทีมจะต้องสามารถ support ทีมได้
ตอนที่ทำครั้งแรกนี่ก็ เก็บศพช่วยคนเจ็บก็ความรู้ยังอะไรไม่มีก็ยกกันมั่วๆอย่างเงี้ย
กี่ปีแล้วคะย้อนกลับไปนี่ประมาณกี่ปีแล้ว
โอ้โหประมาณ เกือบสามสิบปีเกือบสี่สิบปี
โอ้โหทำมาสี่สิบกว่าปีแล้วเหรอคะ
มูลนิธิเราก็เห็นคุณค่า ในการยกและเคลื่อนย้ายและการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจึงส่งเราไปเรียนโรงพยาบาลราชวิถีมีใจก็ช่วยกันอ่าเราพอเราไปเรียนมาปุ๊บการยกและเคลื่อนย้ายการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการประเมินสถานการณ์เราก็เริ่มเริ่มรู้ก็มาประยุกต์ใช้ในหน่วยงาน
ทำอาสานะครับก็ตั้งแต่ตอนอายุ สิบสี่ เกือบ สามสิบ ปีแล้วนะครับที่ทำมา
เราได้อะไรจากการเป็นอาสาหรือรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ถามว่าได้อะไรไหม ได้ความสุขนะพี่ที่ช่วยเหลือคนนะครับเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นเงินส่วนตัวเราคิดแค่ว่าเราสามารถช่วยคนคนหนึ่งให้เขาปลอดภัยกลับไปหาครอบครัวเขาได้เนี่ยบางทีเขาอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับดูแลครอบครัวเขาเราช่วยเขากลับไปดูแลครอบครัวเขาต่อได้นะครับโอเคเราก็ดีใจแล้วนะครับ
มันก็มีหลายเคสที่เข้ามาสลับในใจเราเหมือนแบบว่า บางครั้งเราไม่ได้ช่วยแค่คนคนเดียวคนนั้นเขาอาจจะมาหาเงินเป็นเสาหลักของบ้านเขาอาจจะมีหลายชีวิตที่ต้องรอคอยเขากลับบ้านแต่เราสามารถช่วยให้เขากลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งโดยที่การที่กลับมามีชีวิตนั้นน่ะหมายถึงประสิทธิภาพในการใช้ร่างกายจะต้องเต็มร้อยด้วย ไม่ใช่เราช่วยเขากลับมาแต่เขาป่วยติดเตียงอย่างเงี้ย มันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองข้ามผ่านว่าถ้าเรายังลืมเรื่องของเมื่อวานไม่ได้เราจะไม่สามารถเดินหน้าต่อลมหายใจให้กับอีกหลายชีวิตได้ ถ้าเป็นใน part ถ้าถ้าถ้าอยู่ในช่วงจังหวะการปั๊มหัวใจหรือกำลังช่วยชีวิตใดๆก็แล้วแต่ห้ามญาติเข้ามาเด็ดขาดเพราะว่าถ้าได้ยินเสียงแบบว่า พี่ช่วยแม่หนูหน่อยพี่ช่วยพ่อหนูแล้วมีความรู้สึกว่าย้อนกลับไปตอนที่เรากำลังจะบอกว่าหมอช่วยแม่หนูหน่อยอย่างเงี้ย จะทำอะไรไม่ได้เลย แล้วมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องอดทนแล้วก็ทำต่อไปเพื่อให้ได้เขาได้กลับมาอยู่กับครอบครัวเขาทุกคนทุกคนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติหรืออุบัติเหตุทางถนนก็ตามเราก็เลยยึดที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอาชีพเป็นอาสาแต่เราต้องการทำอาสาให้เป็นมืออาชีพ เพราะสิ่งที่พวกคุณทำมันไม่ได้หมายความว่าคุณแค่ช่วยชีวิตเขาแต่คุณจะต้องช่วยชีวิตให้เขากลับไปใช้ชีวิตได้จริงๆ คิดว่า ถ้าไม่มีกู้ภัยหรืออาสายังมองภาพของประเทศไม่ออกอันนี้คือเรื่องจริงนะ พอตั้งแต่ สิ่งที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้หรือใดๆก็แต่เจ็บสุดคือโควิด ที่คนเดินแล้วร่วงมัน มันมีความรู้สึกว่าถ้าไม่มีคนเหล่านี้เดินเข้ามาในประเทศเลยประเทศเราจะดำเนินต่อยังไง เพราะถ้าเราจะอาศัยแต่หน่วยงานรัฐหรือหน่วยงานที่ต้องทำตามระบบ บุคลากรไม่น่าจะเพียงพอ แต่คิดว่ายังมีอาสาหรือมีคนกลุ่มคนที่เสียสละเหล่านี้มันเลยทำให้ประเทศเรายังเดินหน้าอยู่ได้จนทุกวันนี้